สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบอสนะคะ ก็จะมารีวิวแว่นกรองแสง UV ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ลายสวยโคตรๆเลยค่ะ พอคนสวมปุ๊บนะคะ ก็จะสวยโคตรๆเลยค่ะ และใครที่ยังไม่มีนะคะ ต้องมีให้ได้ และน้องบอสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องบอสด้วยนะคะ บ๊ายบาย
น้องบอสกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะลูก
หนูกำลังทำคลิปขึ้นช่อง YouTube ของหนูอยู่ค่ะ
คอนเซปต์ของคลิปเป็นยังไงคะ
น้องบอสก็จะรีวิวแว่นตาอันนี้ให้คนติดตามหนูเยอะๆค่ะ
แล้วทำไมหนูใช้คำไม่ค่อยเพราะเลยอะลูก
ก็ปกติคนที่มีคนติดตามเยอะๆ เขาก็พูดประมาณนี้นะคะ
แล้วหนูคิดว่าเพราะไหมคะ
ไม่เพราะค่ะ แต่หนูอยากให้มีคนติดตามเยอะๆ แบบพี่เขาค่ะ
แล้วทำไมหนูแต่งตัวไม่ค่อยจะมิดชิดเลยล่ะลูก
ก็ปกติคนที่มีคนติดตามเยอะๆ เขาก็แต่งประมาณนี้นะคะ
งั้นหนูลองดูคลิปนี้สิจ๊ะ
เป็นคลิปประดิษฐ์ของจากวัสดุที่ใช้แล้วหนูก็ชอบดูเหมือนกันค่ะ
คนติดตามเยอะไหมจ๊ะ
คนติดตามเยอะค่ะ ตั้ง1 ล้านคนแน่
แล้วเขาพูดเพราะไหมคะ
เพราะค่ะ
แล้วเขาแต่งตัวยังไงคะในคลิป
เขาก็แต่งเสื้อยืดปกติไม่โป๊ด้วยค่ะ
เห็นไหมจ๊ะ สื่อสังคมออนไลน์ยังมีสื่อดีๆอีกมากให้เราติดตาม ให้เราเลือกสิ่งที่ดีๆเหมาะสมกับตัวเรา แล้วสร้างสื่อดีๆขึ้นสู่สังคมออนไลน์นะจ๊ะ
ค่ะ แม่ เอ แล้วเราจะทำคลิปแบบไหนดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ตัวแรกนะคะอ่านออกเสียงว่าเค อีกทีนะคะเค ตัวที่สองอ่านว่าแอะ อีกทีนะคะแอะ ตัวที่สามอ่านว่าเธอ อีกทีนะคะเธอ เคแอะเธอ cat แอะเธอ cat
น้องบอส ขอเป็นอีกหนึ่งพลังบวกเล็กๆที่จะสร้าง
วันนี้น้องบอสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สื่อดีๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขึ้นบนสังคมออนไลน์ค่ะ สังคมติดลบ สยบด้วยพลังบวก